เรื่องจริงผ่านจอ
ถนนพระราม 4นี่เองค่ะ
เรื่องจริงผ่านจอได้รับเบาะแสจากผู้ชมทางบ้านผู้หนึ่ง ที่เขามีความเอือมระอากับพฤติกรรมของพระสงฆ์นอกรีตที่ไม่จำวัดพักอาศัยอยู่ที่บ้านตัวเองแถวรังสิตแล้วเปิดรับดูดวงสะเดาะเคราะห์โดยเฉพาะเหยื่อเพศหญิงเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนั้นแล้วยังมีพฤติกรรมที่ส่อไปในทางลามกอนาจารอีกด้วย
บวชนานแล้วครับ
บวชนานมาก
เหรอฮะ
อาจจะกว่า10 ปีด้วยซ้ำไปเพราะว่าเขาไปอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
แล้วพอเสร็จแล้วป่วยไงเป็นเบาหวานขึ้นเยอะๆต้องตัด มาอยู่ที่บ้านนี่แหละ
แล้วก็ไม่สึกไม่อะไรเลย
ไม่ได้สึก
แล้วไปกินข้าวไปฉันยังไงออกบิณฑบาตไหม
อ๋อไม่ออก
ไม่บินนะคะ
ไม่ต้องออกเพราะเขาอิ่มเขาไม่ได้อยู่วัดอ่ะ
ญาติท่านไม่ใช่พระปฏิบัติ
อ๋อ ก็ไม่ได้เรียนรู้วิชาดูดวงมาเลยอาศัยทักไปเรื่อย
เราไม่รู้ว่าท่านเรียนมาว่าดูดวง
แต่ก่อนสมัยนู้นเขาก็ ชอบดูอะไรทั้ง
ๆอ๋อเหรอ
ที่ว่าเนาะเดี๋ยวนี้คงไม่เป็น
ผมแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมาอยู่บ้านแล้วมาดูดวง
ก่อนจะมานะ
เห็นก็เพื่อนเล่าให้ฟังบอกพูดจาลามก
ป้าคนนี้เหรอ
พระเนี่ย
พระคนไหน
พระคนเนี้ยมาทักไง พระเนี่ย
ตรงไหนอยู่บ้าน
พระที่อยู่บ้านเนี่ย
อยู่หลังโบด้วยอ่ะ
อ้าวเหรอ
พูดนะพูด
ทีมงานของเราพร้อมกับสายตัดสินใจเข้าไปทำทีที่จะดูดวงกับพระรายนี้พร้อมกับการจับตาดูพฤติกรรมดังที่ว่าตามที่ชาวบ้านได้แจ้งเบาะแสมา
โยมมาแต่ไหนกันนะ
อ๋อหนูมาหาที่ดูดวงแถวนี้ค่ะเห็นเขาบอกว่าอยู่แถวนี้
อาตมาดูดวงได้เหมือนกันเลยโยม
เอาเหรอคะ น่าจะใช่เนอะน่าจะใช่ที่นี่
เพราะว่าเพื่อนบอกมาว่าอยู่แถวนี้
อ๋อ
โยมทำงานอะไรกัน
อ๋อหนูทำ
หนูเชียร์เบียร์
เชียร์เบียร์เนี่ยลงเบียร์โยม
ไม่ใช่ เหมือนคล้ายๆลงตามร้านค่ะ
อ๋อแสดงว่าที่นี่แน่เลยเพราะหาวนหาอยู่ตั้งนาน
หลวงพ่อเองใช่ไหมโอเค
แต่หลวงพ่อเป็นคนตรงไปตรงมานะโยมนะพูดอะไรตรงๆ
ค่ะ
เยอะจะเข้ามาข้างในหรือเข้ามาข้างในดีกว่า
ง่ายกว่านะคะ
จ้ะ
กวนหรือเปล่า
ไม่หรอกโยมอาตมาก็นั่งดูแบบนี้แหละ แต่ว่าเราเป็นคนตรงไปตรงมาพูดอะไรตรงๆอย่าพูดกันเลย
อ๋อได้
50 กว่าปีแล้วไม่เคยเที่ยวผู้หญิงแต่ก็อยากจะลองเหมือนกัน
อ๋ออยากลองดู
ลองดูเรื่องมันเป็นยังไงนะ ไปเที่ยวเวียดนามไอ้แล้วเนี่ยไอ้ลงเกลือเข้าไปตรงไอ้ชายแดนนั่นนะ โอ้เห็นเด็กอายุ14-15 ปีสวยสวยอย่างนั้นเลยบอกหลวงพ่อแต่งงานกับหนูไหมแต่งงานกับหนูเท่าไหร่ ถ้าอยู่เป็นผัวเมียแล้วหนูเอา50,000โอ้น่าสนใจเว้ย แล้วแต่งกันแบบไหนต้องสึกไหมไม่ต้องสึกเลยบอกที่ประเทศเขาไม่ต้องสึกเลยเล่นกันแบบนี้เลย บอกน่าสนเว้ย
อืม
ไม่หลวงพ่อพูดตรงๆไงนะ อย่าไปคิดมากนะ ถ้าให้ลองหลวงพ่อจะลองดูไม่เคย
อืม
ถ้าไม่ให้ลองก็ไม่เป็นอะไร
อืม
ถ้ามืออย่างหนู อาพับไหมคะ ดูให้หนูหน่อย
โอ้โหนี่แบบนี้
เขาบอกว่าหนู
เดี๋ยวหนูปิดประตูดีวะเดี๋ยวเผื่อคนเดินผ่านไปผ่านมา
อ๋อมันไม่เป็นไรมันมืดเอ้ย
ไม่เผื่อเขาจะว่าพระจับมือสาวๆอะไร
โอ้
อ๋ออ่ะ
แล้วนี้เขาถือ
มันจะมืดไปนะ
ไม่เป็นอะไรแล้ว
อืมงั้นเดี๋ยวค่อยเปิดใหม่กลับเสร็จแล้วค่อยเปิดใหม่
ปิดประตู
เนี่ยนะไม่เคยนอนแน
เอาจ่ริงๆไม่เคยขอจับแก้มหน่อย แก้มสวยยิ้ม
ได้ว่า
ไม่ได้ ไหนหนูกำแบบนี้ หนูมีโอกาสได้ผัว2 คน 3 คนนะ
อืม
หลวงพ่อคนที่สอง คนหนูนี่อย่าบอกใคร1 2 3
ไม่มีอ่ะ
ดูดวงสะเดาะเคราะห์
บาย
แต่คุยกับสาวๆมาไม่เคยขอสาวๆนอนด้วย
เอ๋
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อและการวางแผนจับกุมจะทำด้วยวิธีไหน ติดตามช่วงหน้าครับ
ฮัลโหลค่ะ
คิดถึงนะจ๊ะ
จ๋าว่าไงคะ
เสียงนะโอ้จะได้ยินชัดๆคิดถึงนะ รีบมาหาไวๆนะ บอกเลย
ค่ะ
หลังจากการเข้าไปพูดคุยกับพระแล้วถัดมาอีก2 วัน ทีมงานก็ได้มีการวางแผนเพื่อที่จะจับกุมโดยมีการนัดหมายให้พระดังกล่าวออกมาทำการสะเดาะเคราะห์ให้กับสายของเรา โดยทีมงานได้เช่าห้อง2 ห้องติดกันพร้อมกับติดกล้องแอบถ่ายจับพฤติกรรมของพระ ส่วนอีกห้องหนึ่งทีมงานเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่สำนักพุทธและพระเจ้าคณะตำบลคอยสังเกตการอยู่ด้วยในการจับพฤติกรรมของพระหลายนี้ และแล้วภารกิจก็เริ่มขึ้น เมื่อสายของเรามาถึงห้องที่ถูกเตรียมเอาไว้อย่างเรียบร้อยแล้วครับ พอได้จังหวะพร้อมกับหลักฐานที่เพียงพอเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บุกเข้าจับทันที ทราบเบื้องต้นพระรายนี้มีการบวชจริงที่จังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อปีพ.ศ. 2529 แต่คาดว่าจะย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆพร้อมกับทำพฤติกรรมดังกล่าวมาเป็นเวลานาน แต่จากการสอบถามพระผู้ต้องหายังให้การวกวนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หลวงพ่อ ไปที่อยู่ไหนครับ
หลวงพ่ออยู่วัดไหนเนี่ย
ผมอยู่ต่างจังหวัดครับอยู่ป่า
อยู่ต่างจังหวัด แล้วทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ไง
น้องเขาเชิญมาให้
ทำอะไร
ทำไอ้ค่าไฟที่แมลงวัน
แล้ว หลวงพ่อจำวัดที่ไหน จำวัดที่ไหนครับ
อยู่พัทลุง
ไม่ใช่ที่กรุงเทพอ่ะ
กรุงเทพผมไม่ได้อยู่วัดครับ
อ้าวแล้วพักที่ไหนครับ
ปัจจุบันนี้อยู่ที่ไหน
อยู่บ้านครับ
บ้านไหน
บ้านผมเอง
อยู่ที่ไหน
แต่ก่อนอื่นมารศาสนารายนี้ต้องโดนจับสึกอย่างแน่นอน เมื่อพระเจ้าคณะจังหวัดทราบเรื่อง ก็ไม่รีรอที่จะดำเนินขั้นตอนการจับสึกพระนอกรีตทันทีเพื่อไม่ให้เป็นภัยสังคมต่อไป ทุกวันนี้ภัยสังคมมาในทุกรูปแบบเลยครับ ถ้าเราช่วยกันสอดส่องดูแลและใส่ใจ ภัยเหล่านี้ก็จะค่อยๆหมดไปอย่างแน่นอน
นี่แหละนี่ฟังทางนี้นะ ฟังทางนี้มันน่าละอายไหมเนี่ย
ครับ
นะ
น่าละอายอยู่ครับ
กินข้าวตั้งแต่ตอนเช้ามากินข้าวชาวบ้านต่างหากแล้วแต่งตัวพฤติกรรมอย่างเนี้ย พฤติกรรมอย่างเงี้ยสมควรไหม ถ้าท่านบอกว่าท่านเป็นพระนะ
ครับ
ท่านต้องกลับไปเอาหนังสือสุทธิหรือให้ใครส่งหนังสือสุทธิมาให้ท่าน แต่ณขณะนี้แต่นี้ไปฉันจะแจ้งความท่านในฐานะเจ้าคณะจังหวัด
ครับ
ให้เจ้าหน้าที่เขาเอาท่านเข้าคุก
เรื่องจริงผ่านจอ